สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ผมบอลจากช่องเสียงเล่าเรื่อง วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อนครับ มันเป็นเรื่องราวที่เกิดแถวหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน บ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมทุ่งนา ซึ่งมันเป็นบ้านไม้สองชั้นแบบเก่าๆ ใต้ถุนยกสูงทำให้ลมพัดผ่านได้สะดวกครับ เจ้าของบ้านหลังนี้ก็คือตาแก้วกับยายเหมย สองตายายที่อาศัยกันมานานหลายสิบปี จนกระทั่งยายเหมยได้จากไปอย่างสงบเพราะโรคชราครับ หลังจากนั้นตาแก้วแกก็ได้อยู่คนเดียว ลูกหลานที่ทำงานในเมืองก็มาเยี่ยมเยียนเป็นครั้งคราว วันหนึ่ง ในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ท้องฟ้าสีส้มเริ่มโรยตัวลงสู่ขอบฟ้า ตาแก้วแกได้นั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่แถวหน้าบ้านครับ ดวงตาที่ฝ้าฟางของแกนี่มองออกไปไกล ในตอนนั้นมีสายลมเย็นพัดเอื่อยๆผ่านทุ่งนา ที่หอบเอากลิ่นดินชื้นและหญ้าแห้งเข้ามาครับ ที่ปลายเท้าของเขานี่ มีหมาขนสีน้ำตาลนอนขดอยู่ มันคือเจ้าด่าง สุนัขแก่ที่อยู่กับเขามานานเกือบสิบปีครับ แม้จะไม่ได้คล่องแคล่วเหมือนแต่ก่อน แต่มันยังคงซื่อสัตย์และเฝ้าบ้านให้ตาแก้วอยู่เสมอครับ ตาแก้วได้พึมพำเบาๆในตอนนั้น ยายเหมยเอ้ย ขอให้คิดถึงเจ้าเหลือเกิน เฮ้ย ซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องราวที่ยายเหมยได้จากไปเกือบเดือนแล้วครับ บ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะ เสียงข้าวของกระทบกันยามทำครัว หรือแม้แต่เสียงบ่นพึมพำเวลาเธอกวาดบ้านในตอนเช้าครับ แต่ตอนนี้เงียบเหงาเหมือนตายทั้งเป็น ในตอนนั้นตาแก้วเขาหลับตาอยู่ครับ และถอนหายใจยาวๆ และคิดถึงกลิ่นข้าวหอมๆที่ยายเคยหุง พอคิดถึงดังนั้นก็น้ำตาคลอ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงบางอย่างครับ มันเป็นเสียงที่ดังมาจากใต้ถุนบ้านครับ เมื่อได้ยินดังนั้น ตาแก้วแกก็รีบลืมตาขึ้นมาทันทีครับ เจ้าด่างที่นอนขดตัวอยู่ หูของมันกระดิกเล็กน้อย ก่อนที่มันจะลืมตาแล้วเงยหน้าขึ้นไปมองที่ใต้ถุนบ้านครับ เสียงนั้นมันเป็นเสียงที่ฟังดูคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด มันเป็นเสียงที่คล้ายๆกับเสียงไม้กวาดที่ลากไปกับพื้นดิน มันเป็นเสียงที่ตาแก้วคุ้นชินมาเกือบตลอดชีวิตครับ เพราะมันคล้ายๆเสียงที่ยายเหมยกวาดใต้ถุนบ้านในตอนเช้า แต่นี่มันเกือบจะสองทุ่มแล้ว ตาแก้วในตอนนั้นนี่แกหัวใจเต้นแรงขึ้นครับ มือที่เคยหยาบกร้านจากการทำไร่ทำนา ตอนนี้กลับเย็นเฉียบ ตาแก้วเขาได้หันไปมองที่เจ้าด่างครับ มันนั่งตัวแข็งทื่อ หูตั้ง ตาของมันจ้องมองไปที่ใต้ถุนอย่างไม่กระพริบเลยครับ และขนที่หลังของมันตั้งชันเหมือนกับเจออะไรบางอย่างที่ไม่ควรเจอครับ ในตอนนั้นนี่ ตาแก้วแกถึงกับกลืนน้ำลายฝืดลงคอกันเลยทีเดียว เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวเลยครับ แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังต่อไป เสียงไม้กวาดที่ลากไปกับพื้นดิน มันยังคงดังอยู่ที่ใต้ถุนบ้านครับ ตาแก้วแกนั่งตัวแข็งทื่อบนแคร่ไม้ไผ่ ลมที่เคยพัดเย็น แต่ตอนนี้มันกลับหยุดนิ่ง ราวกับว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ครับ ทันใดนั้นเสียงเห่าของเจ้าด่างก็ดังขึ้นอย่างแตกตื่นครับ มันรีบกระโจนลุกขึ้น สี่ขาแข็งเกร็ง ขนที่หลังตั้งชัน มันจ้องเขม็งไปที่ใต้ถุนบ้าน แล้วค่อยๆถอยหลังอย่างระแวดระวัง ตาแก้วรู้ได้ทันทีเลยครับว่า มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ตรงนั้น หัวใจของแกนี่เต้นแรงขึ้น มือไม้เย็นเฉียบ และก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้แห้งที่ลอยมากับอากาศครับ มันเป็นกลิ่นเดียวกับที่เขาเคยได้กลิ่นจากเสื้อผ้าของยายเหมย เมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่ ยายเหมย ตาแก้วแกพึมพำเสียงสั่น แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับครับ มีเพียงเสียงไม้กวาดที่ยังคงดำเนินต่อไป แครก แครก ช้าๆ เป็นจังหวะ ราวกับคนที่กำลังตั้งใจทำงานเลยครับ ตาแก้วนี่แกกลืนน้ำลายฝืดลงคอ มือกำชายกางเกงแน่น เขาตัดสินใจโน้มตัวลงไปมองที่ใต้ถุนบ้าน แต่ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยครับ ใต้ถุนยังคงโล่งเหมือนเดิม มีเพียงแสงจากดวงจันทร์ที่ซีดเซียวทอดลงมาใต้ถุน แต่ทันใดนั้นเองก็มีเงาหนึ่งปรากฏขึ้นมาจากบนพื้นดินครับ เงานั้นมันเริ่มชัดขึ้น ชัดขึ้น ยืนอยู่ตรงกลางใต้ถุนครับ มันเป็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีผมยาวสยายถึงกลางหลัง เมื่อตาแก้วเห็นดังนั้นนี่ แกก็รู้สึกได้ว่าลมหายใจของแกนี่ เริ่มถี่ขึ้น เงานั้นยืนหันหลังให้กับเขาครับ มือข้างหนึ่งจับไม้กวาด ลากไปช้าๆบนพื้นดิน ทันใดนั้น เงานั้นก็หยุดกวาดครับ แล้วมันก็เริ่มขยับ และหันหน้ากลับมาหาที่ตาแก้วครับ ตาแก้วแกถึงกับเบิกตากว้างเลยครับ ถึงแม้เขาไม่อยากเห็น แต่สายตาของเขานี่กลับจ้องมองไปที่ตรงนั้น ราวกับถูกต้องมนเอาไว้เลยครับ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นนี่ มันเป็นใบหน้าที่ซีดขาว มีปากที่แห้งแตก ดวงตาของเธอเป็นโพรงลึกดำมืด ทันใดนั้นริมฝีปากของเธอก็ค่อยๆแย้มออกเป็นรอยยิ้ม มันเป็นรอยยิ้มที่ไม่ควรเกิดขึ้นบนใบหน้าของคนเลยครับ ตาแก้วเห็นดังนั้นแกสะดุ้งสุดตัวเลยครับ เสียงหัวใจเต้นดังจนแทบจะได้ยินชัดเจนในหูของตัวเองเลย ผู้หญิงคนนั้นนี่ค่อยๆลากไม้กวาดไปกับพื้นดิน ช้าๆและใกล้เข้ามาหาตาแก้วครับ ตาแก้วได้แต่นั่งตัวแข็งทื่ออยู่บนแคร่ไม้ ดวงตาของเขาสั่นละลิก เหมือนเด็กที่หลงป่ามาเจอกับเสือร้าย เหงื่อของเขาผุดขึ้นเต็มแผ่นหลังเลยครับ ทั้งที่อากาศในตอนนั้นนี่ เย็นเฉียบ ยาย แม่นยายเหมยอีหลีบ่นะ เสียงของตาแก้วพูดขึ้นมาครับ ร่างนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอมีสีดำสนิท จนมองไม่เห็นก้นบึ้งเลยครับ ริมฝีปากที่แห้งแตกของเธอ ค่อยๆเผยรอยยิ้มที่กว้างเกินกว่าปกติครับ ไม้กวาดในมือของเธอนี่ ค่อยๆลากไปอย่างช้าๆ ไม่รีบร้อน แต่ทุกจังหวะที่กวาด ฝุ่นดินในตรงนั้นก็ค่อยๆลดลงครับ มันเป็นการกวาดบ้านที่ไม่เหมือนการกวาดบ้านธรรมดาครับ แต่มันเหมือนกับกำลังกวาดอะไรบางอย่างออกจากโลกใบนี้ ทันใดนั้น เสียงเห่าของเจ้าด่างก็ดังกระโชกขึ้นมาอีกครั้งครับ มันกระโจนเข้ามากัดชายกางเกงของตาแก้ว แล้วดึงสุดแรงเกิดเลยครับ ร่างของตาแก้วเซไปข้างหลังแทบจะล้มลงจากแคร่ไม้เลย อยู่ดีๆ เสียงไม้กวาดก็เงียบลงทันทีครับ ตาแก้วแกหอบหายใจตัวสั่นสะท้านเลยทีเดียว เขาตัดสินใจเงยหน้าขึ้นไปมองอีกครั้ง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรอยู่ที่ใต้ถุนบ้านแล้วครับ มีเพียงไม้กวาดทางมะพร้าวที่เคยพิงอยู่กับเสา แต่ตอนนี้มันกลับหักเป็นสองท่อน และตกอยู่ที่กลางใต้ถุนบ้านครับ ในตอนนั้นเจ้าด่างยังคงคำรามต่ำๆครับ ลำตัวของมันเกร็งแน่น ฟันขบกันดังกอดๆ ดวงตาของมันยังคงจ้องไปที่เดิม เหมือนยังมองเห็นบางสิ่งที่ตาแก้วไม่สามารถมองเห็นได้อีกแล้วครับ ตาแก้วเขาเลยกั้นหายใจแล้วพูดออกมาว่า นี่มันเรื่องบ้าอีหยังนี่ ยายเหมย ถ้าเจ้ายังอยู่อีหลี เป็นอย่างเจ้าคือกลับมาแบบนี้ ในตอนนั้น ตาแก้วเขากัดฟันแน่นเลยครับ มือของเขาสั่นเทา และหยิบมีดพร้าที่วางไว้ข้างแคร่ขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวครับ แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไรต่อ แก้ว อยู่ดีๆก็มีเสียงแหบพร่า ที่คล้ายๆกับเสียงของยายเหมย ดังขึ้นอยู่ข้างหลังใกล้กับใบหูของตาแก้วครับ ตาแก้วสะดุ้งเฮือก หัวใจแทบหลุดออกมาจากอกเลยครับ เขากลั้นหายใจแน่น เหงื่อไหลลงข้างแก้มช้าๆ ราวกับว่าในตอนนี้มีบางสิ่งบางอย่างกำลังยืนอยู่ข้างหลังของเขาครับ แต่ตาแก้วไม่กล้าหันกลับไปมอง แก้ว เสียงเรียกนั้นยังคงดังแผ่วเบาครับ มันเป็นเสียงที่แหบพร่า แต่ชัดเจนอยู่ข้างหู ลมหายใจเย็นเฉียบ เป่ารดที่ต้นคอของตาแก้วครับ ตาแก้วตัวแข็งทื่อ เหงื่อเย็นๆผุดขึ้นเต็มหลัง มือที่กำมีดพร้า เริ่มสั่นไหวครับ เจ้าด่างคำรามต่ำๆ ลำตัวของมันแข็งเกร็ง ดวงตาของมันจ้องมองไปที่ข้างหลังของตาแก้วครับ ตาแก้วพยายามข่มใจ เขาพยายามที่จะหันไปดู เขาต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ เขาหายใจเข้าลึกๆช้าๆ แล้วตัดสินใจหันควับไปข้างหลังครับ แต่ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เจ้าด่างยังคงเห่าไม่หยุด ตาแก้วหันตามไปมอง แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น ตรงนั้นมีรอยไม้กวาดลากเป็นทางยาวครับ แต่รอยสุดท้ายกลับลากตรงเข้ามาหาที่แคร่ของเขา ราวกับว่ายายเหมยกำลังกวาดเข้ามาหาเขาครับ กวาดให้เขาหายไป ความเย็นเยียบกดทับหัวใจของตาแก้ว จนแทบหายใจไม่ออกครับ ยาย ยายต้องการอีหยังนี่ ตาแก้วพึมพำเสียงแผ่ว พร้อมกับมือที่กำมีดพร้าเอาไว้แน่น แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับครับ มีเพียงลมรอบตัวที่แรงขึ้น พัดเอาฝุ่นใต้ถุนหมุนวน เสียงกิ่งไม้กระทบกันดัง และในวินาทีนั้นเอง แก้ว กวาดให้สะอาด เสียงยายเหมยก็ดังขึ้นอีกครั้ง ก้องกังวานไปทั่วทั้งบ้านครับ ตาแก้วถึงกับสะดุ้งเฮือก เจ้าด่างนี่ร้องหงิงหงิงเลย แล้วมันก็ถอยกลับไปหลบที่หลังเสาครับ ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงที่ดังมาจากข้างหูครับ แต่มันดังมาจากใต้ถุนบ้าน จากพื้นดินที่เคยเป็นที่นอนของยายเหมยก่อนที่เธอจะตาย ตาแก้วขนลุกชันไปทั้งตัวเลย ความทรงจำมากมายหลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขา ก่อนที่ยายเหมยจะจากไป เธอได้เคยสั่งไว้ว่า ถ้าข้อยตายไปแล้ว เจ้าต้องกวาดใต้ถุนให้สะอาดเด้อ อย่าให้ฝุ่นจับเด็ดขาด แต่ตาแก้วเขากลับละเลยมัน เพราะไม่มีแรงใจที่จะทำ ฝุ่นใต้ถุนบ้านจึงจับกันเป็นชั้นหนา ร่องรอยของอดีตค่อยๆถูกทิ้งล้างไป และตอนนี้ ยายเหมยกลับมากวาดเอง ตาแก้วเม้มปากแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนกองรัว ยายต้องการให้ข้อยกวาดแทนแม่นบ่ ตาแก้วถาม แต่ทุกอย่างกลับเงียบสนิทไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงลมรอบตัวที่กลับสงบลง ตาแก้วข่มความกลัว และเขาค่อยๆวางมีดพร้าที่อยู่ในมือลง และไปหยิบไม้กวาดทางมะพร้าวอันใหม่ขึ้นมา แล้วก็เริ่มกวาด เขากวาดใต้ถุนบ้าน กวาดจนสะอาด ทุกครั้งที่ลากไม้กวาดไปบนพื้นดิน ลมหนาวรอบตัวก็ค่อยๆจางลง บรรยากาศที่อึดอัดเมื่อครู่ เหมือนถูกพัดพาไปกับฝุ่นที่ลอยขึ้นมา เมื่อกวาดบ้านเสร็จ ตาแก้วหอบหายใจ เงยหน้ามองไปที่ลานบ้าน ตอนนี้ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีเสียงไม้กวาดอีกต่อไป และเงานั้นก็หายไปแล้ว คืนนั้น ตาแก้วนอนหลับไปด้วยหัวใจที่ยังเต้นแรง แต่ในฝัน เขาได้ฝันเห็นยายเหมยที่กำลังนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ มองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มที่บางๆ เธอไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่พยักหน้าให้เขาเบาๆ ตั้งแต่นั้นมา ตาแก้วก็ไม่เคยลืมกวาดใต้ถุนบ้านอีกเลย เพราะเขารู้ดีว่า ยายเหมย ยังคงเฝ้ามองดูอยู่เสมอ ครับก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องราวในวันนี้ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ